สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนวิธีการใส่ Stroke สองชั้น สาม ชั้น สี่ ชั้น ห้า ชั้น หก ชั้น หรือแล้วแต่เรานะครับ ในโปรแกรม Photoshop กันนะครับ เมื่อก่อนต้องเล่าก่อนว่าในโปรแกรม Photoshop เนี่ยมันยังไม่มีฟังก์ชันนี้นะครับ มันเพิ่งอัปเดตมา ผมไม่แน่ใจว่ามันอัปเดตมาเมื่อไหร่ เพราะว่าปกติผมก็ใช้งาน Illustrator เป็นส่วนใหญ่นะครับ โอเค วิธีการใช้งานนะครับ ใครๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าวิธีการใส่ Stroke ใน Photoshop เนี่ย ให้เราดับเบิลคลิกที่ Layer นะครับ อันนี้เผื่อคนไม่รู้ มาที่ Stroke ที่เราใส่ Stroke แล้วไม่เห็นนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเลือกเป็น Inside นะครับ วิธีการใช้งาน Stroke Inside เนี่ย มันจะเป็นเส้นขอบที่กินเข้ามานะครับ ปกติแล้วที่เราใช้กันเวลาใส่ Stroke เนี่ย เราใส่ Outside นะครับ โอเค อันนี้คือวิธีการใส่ Stroke ใน Photoshop นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมขอเลือกสีขาวแล้วกัน วิธีการใส่เพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะครับ ให้เรามาที่นี่ลูกศรบวกตรงนี้นะครับ ซึ่งใน Illust เนี่ยมันจะไม่มี ต้องขออภัยเมื่อกี้ ต้องบอกว่าเมื่อก่อนในใน Photoshop มันยังไม่มีฟังก์ชันตัวนี้นะครับ นี่ หรือถ้าจะใส่เพิ่มก็กดบวกเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่า Stroke ที่ใส่เข้ามาในภายหลังนะครับ มันจะต้องใหญ่กว่านะ มันถึงจะเห็นนะครับ วิธีการเรียงของมันก็คือ Stroke ไหนนะครับ อยู่ข้างบนเนี่ย หรือว่าอยู่ข้างในสุดเนี่ย ก็จะอยู่ทางด้านบน พอเรา create มาเรื่อยๆเนี่ย มันจะเป็นชั้น layer ข้างล่างนะครับ เรียงไปเรื่อยๆนะ ประมาณนั้นนะครับ วิธีการใช้งาน Stroke ในโปรแกรม Photoshop นะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ใครอยากจะใส่ Stroke ง่ายๆนะครับ ก็มาเลือกใส่ในโปรแกรม Photoshop ได้ ซึ่งถ้าใครอยากใส่ Stroke ใน Illustrator สองชั้น สาม ชั้นเนี่ย ก็สามารถย้อนกลับไปดู Tutorial วิธีการใส่ Stroke ในโปรแกรม Illustrator ของเราได้ เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ Tutorial สั้นๆนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังผู้ชมทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ และเราจะพยายามอัปเดตคอนเทนต์ที่มีประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมผู้ฟังต่อๆไปเลย หรือว่าใครมีไอเดีย หรือว่าสงสัยในตรงไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาได้หรือว่าเม้นข้างใต้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ